นะครับ เพลงที่จบไปเมื่อสักครู่คือเพลงอะไรนะครับ ตาแดงๆใช่ไหมที่ร้องไปเมื่อกี้ เปล่าไม่ใช่เลยหรอกเมื่อปีที่แล้วพี่ก็ร้องเพลงนี้ นะร้องกุญแจซอน เหมือนมาดูตัวเองตอนเด็กๆนะครับ เอาเป็นว่านะครับ Minicon เสิร์ตวันนี้เนี่ยก็ได้เดินทางมาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ขณะช่วงสุดท้ายยังแรงเหลือกันทุกคนนะครับก็ได้ฟังดูนะเสียงยัง อยู่นะครับ โอ้โหอันนั้น8 หลอด8 หลอดมาเลยขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วยืนอยู่บนเวทีพร้อมกัน6 คนอย่างนี้นะครับเพื่อเป็นการขอบคุณเหล่าแฟนคลับทุกๆคนที่มาให้กำลังใจน้องๆทั้ง6 คนใน Minicon เสิร์ตครั้งนี้นะครับ เราได้สปอนเซอร์ผู้ใจดีครับที่น้องๆน่าจะรู้จักกันดี อยู่ในบ้านกินข้าวกับข้าวตราฉัตรกันอยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
นะครับวันนี้นะครับบริษัท CP Intertrade นะครับได้มอบข้าวตราฉัตรขนาด5 กิโลกรัมนะครับเพื่อที่จะมอบเป็นของขวัญให้กับแฟนคลับที่มาร่วมดู Minicon เสิร์ตกันในครั้งนี้นะครับโดยรางวัลเนี่ยจะมีกันอยู่ที่คลับละ2 ถุง นะครับก็คือแฟนคลับของแต่ละคนจะได้ข้าวกันแน่นอนนะครับ2 ถุงก็10 กิโลกรัมแฟนคลับบ้านใครไม่เยอะเท่าไหร่ก็ได้กินกันอิ่มมากขึ้นนะครับแฟนคลับเยอะหน่อยก็แบ่งกันเองนะครับแต่เราก็ยังไงก็ต้องบริหารกันเองนะครับอันนี้อีกก็ไม่สามารถไปกำหนดอะไรได้นะครับแต่ที่รู้ครับน้องๆทั้ง6 คนนี้จะเป็นคนมอบโชคให้กับเหล่าบรรดาแฟนคลับที่มาใน Minicon เสิร์ตนี้ทุกๆคนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสลากมีไหมเอ่ยทางผู้จัดงานครับ อะไรนะครับแบ่งอะไรนะครับ โอ้ ใจเย็นๆครับแค่ข้าวเองครับไม่เป็นไรนะครับถึงแม้ว่า ข้าวตาฉัตรจะได้รับรางวัลข้าวยอดเยี่ยมปี 2009 ที่ฟิลิปปินส์แต่ไม่ต้องแย่งกันขนาดนั้นก็ได้นะครับใจเย็นๆนะครับ มีการจับฉลากไหมเอ่ย ฉลากอยู่ที่ไหนนะครับ โอ้แรงตรงนั้นแหละครับ นอกจากข้าวที่เราจะได้นะครับวันนี้เรายังมีของขวัญที่เรียกว่าพิเศษพิเศษอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับก็คือเป็นรูปของน้องๆทั้ง6 คนพร้อมลายเซ็น นะ ประเด็นเนี่ยคือรางวัลเนี้ยมันมีอยู่ชิ้นเดียว นะครับ คนที่มาดูวันนี้ก็ไม่ใช่น้อยนะครับเราอาจจะต้องลุ้นกันนิดนึงว่าใครจะได้ของขวัญมีค่าชิ้นนี้ไปนะเป็นรูปของพวกเราทั้ง6 คนพร้อมลายเซ็นด้วยนะครับการจะให้ปาใส่หัวใครแจกไปก็ไม่ใช่เรื่องนะก็จะเป็นการทำร้ายกันแล้วก็บาดเจ็บ
มีกี่อันนะครับพี่
มีรูปเดียว
รูปเดียว
รูปเดียวเองครับถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับของขวัญสำหรับวันนี้นะครับที่จะมอบให้กับแฟนคลับทุกคนที่มาชม Minicon เสิร์ตในครั้งนี้นะครับมีแค่รูปเดียวนะครับ ที่สำคัญไม่ได้มีแค่6 คนมีลายเซ็นของทั้ง12 คนเลยด้วยนะครับสำหรับน้องๆ True AF7 นะครับเรียกได้ว่าเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าใครจะได้ของรางวัลชิ้นนี้ไปนะครับ ฉลากมาแล้วแต่ฉลากรู้สึกผิดรอบครับ ระหว่างที่เรารอนะครับ คอนเสิร์ตถึงช่วงสุดท้ายแล้ว เป็นไงบ้างครับสำหรับ Minicon เสิร์ตครั้งแรกที่น้องๆเล่นกันรู้สึกยังไงกันบ้างไล่มาจากทางน้องบอสก่อนก็ได้ครับ
ครับผม ก็ ความรู้สึกนะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นครับผม เพราะว่านานๆจะมีเวทีแล้วก็มีป้ายไฟมาด้วย ครับผมก็แต่ก็ดีครับผมรู้สึกดีครับ เหมือนกับว่าได้ไปขึ้นเวทีที่ตอนอยู่ในบ้านAFอีกรอบนึงครับผม
แต่บรรยากาศมันก็ใกล้ชิดกว่าเนอะได้เห็นแบบรูขุมขนบรรดาแฟนคลับกันชัดเจนนะครับ
ใช่ครับผม ใกล้ๆเลย
มาที่ทางน้องปังครับ เสียงกระหึ่มมาก เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการเล่น Minicon เสิร์ตครั้งแรกในวันนี้ครับ
ค่ะสนุกค่ะสนุกมากจนไม่อยากจะลงจากเวทีเลย
แต่ถ้าไม่ลงเนี่ยเพื่อนๆอีกรอบนึงอาจจะว่าเอาได้นะ
โดนไล่เลย
ก็ ต้องสงสารเพื่อนกันนิดหนึ่งนะครับแล้วน้องมีนล่ะครับเป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกค่ะ
ถูกใจเต้นมาวู้เลยครับ
เล่นใหญ่นะ ก็สนุกได้มาร้องเพลงกับน้องๆนะคะสนุกสนานแล้วก็อย่างที่พี่เอกบอกนะคะว่าใกล้ชิดกันข้างหน้าที่เห็นสิวเซียนอะไรกันเลยนะคะ
ครับ แต่ทำไมน้องมีนต้องแหบขนาดนั้นด้วยครับ
อะไรนะคะ
น้องมีนทำอะไรมาหรือเปล่าทำไมน้องมีนเสียงเป็นอย่างนั้น
เปล่าค่ะไม่ จริงเหรอคะจริงไม่
อ๋อวันนี้ฟังดูแหบนะ
บอกว่าจะอยู่ข้างหน้าเนี่ยเจอแกงข้างหน้าเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าก็มีแค่เราอีกรอบนึงด้วยอย่าลืม
ถูกต้องแต่น้องมีนเนี่ยจริงๆแล้วน้องมีนเป็นรุ่นน้องพี่ที่หอวังด้วย
ต้องค่ะเด็กโรงเรียนนี้เขาหน้าตาดีจริงๆนะคะพี่เอก
นะครับซึ่งจริงๆสาธุครับขอบคุณครับ ถูกต้องครับวันนี้เราได้ยินอะไรดีๆจากน้องมีนผมรู้สึกอบอุ่นใจที่มาเป็นพิธีกรในวันนี้จริงๆนะครับแต่ไม่ใช่อะไรจะบอกว่าถ้าน้องมีนอย่าไปคิดว่าตัวเองแก่อย่างนั้นอย่างนี้สิครับ จริงๆครับ พูดอะไรเห็นใจพี่บ้าง
ยังไม่เคยคิด
นะครับ แล้วถ้ามีนไม่ต้องเฮ้ยพี่ดูแลน้องๆทุกคนถ้าน้องมีนมาอยู่AF6น้องมีนจะรู้สึกพอดีครับ ความพอดีมันจะเกิดในชีวิตครับ นะครับของนี้เขาเรียกว่า timing นะครับจังหวะแต่ไม่เป็นไรครับถือว่าดูแลน้องๆได้ดีมากเพราะพี่เมื่อกี้เห็นบรรยากาศด้านหลังอบอุ่นจริงๆนะครับขอให้กำลังใจกันแล้วกันนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องมีนด้วยครับ มาที่สาวน้อยบ้างน้องนัตตี้ครับเป็นยังไงครับบรรยากาศ Minicon เสิร์ตครั้งแรก
ค่ะก็ ใกล้ชิดกันมากเลยค่ะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะก็สนุกดีค่ะ ปกติแบบเวลาเล่นคอนเสิร์ตนี้ใช่ไหมมันจะห่างกันเป็นโยชน์เลยอะค่ะ
ครับ เป็นโยชน์เลยนะครับโอ้เป็นหน่วยวัดมาตรฐานสากลนะครับที่ตอนนี้ใช้กันอยู่เป็นโยชน์ครับ
ค่ะ ค่ะก็เห็นแบบพอแบบมาอยู่ Minicon นี้ใช่ไหมคะก็เห็นแบบ
ครับ
โหยสาวสวยหนุ่มหล่อมานั่งกันข้างหน้าอะไรอย่างงี้ ไม่มีกำลังใจจะร้องเพลงนะคะกระชุ่มกระชวยค่ะ
กระชุ่มกระชวยนะ ดีครับดีครับ
ค่ะ ก็สนุกดีค่ะ
ดีครับแล้วมาที่ต้นดีกว่าครับ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศมินิคอนเสิร์ตครั้งแรก
บรรยากาศใกล้ชิดกันมากนะครับวัยรุ่นมาดูทั้งนั้นเลยนะครับ
โอ้ยดูอะไรก็คำนี้แหละครับ
บางคนนี่ก็วัยรุ่นแต่บางคนนี่วัยรุ่นที่หนึ่งนะฮะ
จริงๆล้อเล่นอันแรกก็ดีอยู่แล้วนะ เพราะว่าพอพูดอันแรกเนี่ยโหเสียงปรบมือเกรียวกราวเลยแถวหน้าเนี่ย
ไม่น่าเพิ่มเลยใช่ไหม
VIP เนี่ยเกรียวกราว
ก็ดีครับใกล้ชิดมากเลยครับแหมใคร
นะครับ ครับ
เลอใครผ่ายลมนี่ได้กลิ่นถึงนี่นะครับ
เรียกได้ว่าแสบคอกันเลยทีเดียวนะครับ
ครับดีครับดีครับใกล้ชิดดีฮะรู้สึกดีมากอบอุ่นครับ
ครับแล้วน้องเบนล่ะครับ
ครับผมก็ วันนี้ก็นะครับวันนี้ผม ดีใจมากนะครับที่ได้มาเห็นทุกคนนะครับผมพอรู้สึกว่าวันนี้มันจะใกล้ชิดคริสไกล
ครับ ใกล้ชิดเลยครับ
คริสไกลคริสไกล
โอ้ชิดกีเปื้อนหน้าพี่เลยครับเมื่อกี้
ใช่ก็ทุกคนก็น่ารักน่ารักมากเลยนะครับไม่ว่าแฟนคลับใครก็ตามนะทุกคนน่ารักทุกคนเลยนะครับทุกคนก็ช่วยกันกรี๊ดช่วยกันทำมาหากินนะครับ
ครับ ครับ ช่วยกันมาหากินถูกต้องครับ
ช่วยกันหัวเราะช่วยกันตบมือนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ถูกต้องที่สุด เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของใครก็ตามแต่วันนี้ทุกคนมารวมตัวกันเพื่อสร้างความสุขและความสนุกสนานร่วมกัน
ใช่ครับสนุกสนานและทุกคนน่ารักมากทุกคนก็ช่วยกันโอ้โหสนุกมากเลยครับขอบคุณมากครับผม
เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยถึงเวลาแล้วครับที่น้องๆทั้ง6คนต้องมอบความสุขให้กับพี่ๆเขาบ้างนะครับ ได้เลยครับเพราะฉะนั้นถึงข้าวจับฉลากแล้วครับข้าว2ถุงจะเป็นของใครสำหรับแฟนคลับน้องนัตตี้ครับ2ใบเลยจ้ะ ถือไว้เลยครับถือไว้ก่อนนะครับ มาต่อกันเลยครับที่น้องปั๊มครับ2ใบพอนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะมีการตบตีกันได้นะครับเพราะข้าวมี2ถุงเองนะครับ โอเคครับวันนี้พี่นัทเราก็วิ่งรอบนะครับเสร็จคอนเสิร์ต2รอบพี่นัทน้ำหนักอาจจะหายไปอีก3กิโลนะครับ มาที่น้องมีนครับ โอ้ลงลึกมากครับลงลึกมีการแอบดูชื่อก่อนด้วยเมื่อกี้โอเคครับต่อไปครับเป็นคิวของ ต้นครับ2ใบพอนะจ๊ะ เหลือใครอีกเอ่ย
โอ้ยเบบี้
เบนครับ เดี๋ยวแสดงว่านายเป็นคนมีท่าจับฉลากที่เท่มากนะนายจะจับฉลากเขากรี๊ดดังขนาดเนี้ยเดี๋ยววันหลังนายสอนเราบ้างนะ บอสครับโอ้ แสดงว่าท่าจับฉลากบอสนี่ก็ไม่แพ้กันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไล่มาจากบอสเลยดีกว่าครับผู้โชคดี2ท่านมีใครบ้างครับ
ครับผม โมโมไมบอส ชื่อเหรอครับ
โมบายบอส โมบายบอสครับ
โมไมบอส
โมไมบอสนะครับ
อายุ25ครับ
อันนั้นไม่ต้องก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ เอาแค่ชื่ออย่างเดียวพอครับจริงครับน้องบอสครับ คือน้องๆถ้าบอกมา25เนี่ยทุกคนยังสบายใจครับแต่ถ้าบอกมาเป็นเลขที่มากกว่านั้นเนี่ยมันจะเริ่มมีปฏิกิริยาครับ
เลขที่ตอนแรกมันเขียน18แล้วเขาก็ฆ่าทิ้งไปครับ
อ้าวอย่างนั้นแหละ
เนี่ยโมไมบอส
โมบายบอสนะครับกับ
ปริตา
คุณปริตานะครับ
ซุ่มมาก
โอเคนะครับผู้โชคดีทุกท่านนะครับหลังจากเสร็จ Minicon เสิร์ตครั้งนี้สามารถไปรับข้าวตราฉัตรขนาด5กิโลกรัมนะครับได้ที่เคาน์เตอร์หน้าทางออกได้เลยนะครับ มาที่คนถัดไปครับน้องปั๊มครับ
ปราณธีราสุธีระค่ะ
เขาเป็นคนนั้นแน่นอนนะครับเพราะเราได้ยินเสียงกรี๊ดของคนนั้นนะครับ กับอีกท่านหนึ่งครับ
ชุติมนต์เศรษฐี
คนเดิมครับเสียงกรี๊ดเสียงเดิมครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับมาที่แฟนคลับน้องมีนบ้างดีกว่าครับ
ค่ะวรรณวดีวงมงคลค่ะ
เดี๋ยวครับทำไมยังมากับบ้านน้องปั๊มอยู่
รถนะคะตกลงนี่
เราไม่เข้าใจว่ามีการฮั้วประมูลกันหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่ใช่การประมูล 3G นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนใจเย็นนะครับได้ข้าวกันแน่นอนครับมาที่ท่านหนึ่งดีกว่า
อีกท่านนึงนะคะ
ครับ
ซิลิเดีย เมียมา
โอ้ อันนี้น่าจะเป็น แฟนคลับ import นะครับชื่อฟังดูอ่านยากมาก
ฝรั่งมาก
ฝรั่งมาก
ด้วย
นะครับมาที่น้องนัตตี้ครับ แฟนคลับผู้โชคดีสองท่านได้แก่
ค่ะวัชรีค่ะ โอ้แฟนคลับของเรา
ทำไมบู้มาทางนี้ตลอด
ได้ข้าวหลายถุงนะนั่นสินะ
ยังไงหัวแน่เลย
กับอีกท่านหนึ่งครับ
หอละดีหรือนอระดีคะ อ๋อนอระดีค่ะ
คุณนรดีนะครับผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับมาที่น้องต้นครับ
ครับผมคุณสันติสุขเป้าทองครับ
ดีครับถือว่าเป็นชื่อและนามสกุลที่เป็นมงคลนะครับ ว่างๆรับอิดเป็นลูกบุญธรรมได้นะครับอิดก็อยากเป็นอิดเป้าทองเหมือนกันนะครับ มาที่ผู้โชคดีท่านครับ
อีกท่านหนึ่งครับ คุณสันติสุขเป้าทอง
เดี๋ยวครับมีการหัวกันหรือเปล่าครับ จริงๆเลยครับโอเคครับแสดงว่าท่านนี้ได้ไปเลย2ถุงนะครับ สุดท้ายครับฝรั่งครับ
พี่เหมียวครับ
พี่เหมียวบ้านเบนครับ ยินดีด้วยครับ
พี่แจม
แจม
พี่แจม
อ๋อพี่แจมครับ
พี่แจมครับผมพี่แจม
นะครับพี่แจมนะครับนามสกุลอะไรไม่รู้รู้แต่เมื่อกี้เขียนลาดพร้าว24นะครับเราก็ไปตามตัวกันได้นะครับใครอยากทานข้าวนะครับ อ๋อให้อีกจับหนึ่งรางวัลสำหรับกรอบรูปเมื่อกี้โอเคครับได้เลยครับและผู้โชคดีนะครับกรอบรูปไปในวันนี้นะครับพร้อมลายเซ็นของนักล่าฝัน AF7 ทั้ง12คนนะครับก็คือ นิกกี้ครับ จากบ้านเบนครับผม มิกกี้ครับขอเชิญขึ้นมาบนเวทีเลยนะครับ ผู้จัดการเลยให้เป็นคนมอบให้กันแล้วกันนะครับ ครับผมอยู่ไหนเอ่ย ขอเชิญเลยครับขอเชิญครับ ไม่ต้องอายครับไม่ต้องอายนะครับ จับมือได้กอดได้นะครับกอดได้ ครับขอแสดงความยินดีด้วยครับสำหรับ นี่นะครับ และนี่ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของ Minicon เสิร์ตครั้งแรกสำหรับ Showcase AF7 รอบแรกแล้วนะครับก็หวังว่าสนุกไหมครับสำหรับ Minicon เสิร์ตครั้งนี้
โอ้เสียงดังมาก
และอยากสนุกกันต่อหรือยังครับ โอเคครับถ้าอย่างนั้นนะครับผมจะขอฝากเวทีไว้ให้กับสาวทั้ง3คนนะครับและนี่ก็คือช่วงสุดท้ายของอิดด้วยเช่นกันนะครับวันนี้อิดก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากครับที่มาให้กำลังใจทั้งน้อง AF7 และอิดด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณครับสุดยอด
สวัสดีครับ